คือจริงๆการผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยต้องเท้าความก่อนว่ามันเป็นการผ่าตัดเพื่อเอาเลนส์ตาที่ขุ่นตามตามธรรมชาติออก เพราะฉะนั้นหลังจากผ่าตัดต้อกระจกอ่ะมันก็จะเอาความขุ่นนั้นออกไปแล้วก็มันก็จะใสขึ้นเนาะทีเนี้ยหลังการผ่าตัดจะเห็นเลยไหมก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการผ่าตัดที่ simple ก็คือผ่าตัดแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรผ่าตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยดีแล้วก็เลนส์ตาที่คนไข้เลือกใช้เนี่ย ตรงแล้วก็เหมาะกับค่าสายตาหรือว่าปัญหาสายตาของคนไข้เนี่ยวันรุ่งขึ้นโดยมากมันก็มักจะชัดเลยก็มักจะตื่นมาแล้วก็มองเห็นได้เลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกเลนส์ไม่ตรงซะทีเดียวเช่นคนไข้มีปัญหาสายตาเอียงอยู่เดิมแต่ว่าไม่ได้ทำการแก้ไขสายตาเอียงก็อาจจะยังมีความเบลอๆที่เกิดจากค่าสายตาที่หลงเหลืออยู่นิดหน่อยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็อาจจะต้องไปใช้วิธีแก้ไขด้วยด้วยแว่นสายตาแต่ว่าโดยสรุปก็คือทั่วๆไปถ้าสมมติว่าผ่าตัดแล้วไม่มีปัญหาอะไรเรียบร้อยดีโดยมากวันรุ่งขึ้นก็ชัดกว่าที่ตอนมีต้อกระจกแน่นอน